สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนมาล่าสุดเลยนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะมีเงินเข้า Wallet แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับเริ่มต้นที่ สิบ บาทถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอป True Money Wallet เนี่ยก็ไปดาวน์โหลดไปสมัครกันได้นะครับทั้ง Android iOS นะครับผมวิธีการสมัครของอ่า Wallet เนี่ยใน YouTube มีสอนนะสำหรับคนที่สมัครไม่เป็นก็ลองไปดูตาม YouTube ได้เลยนะครับมีคนสอนค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูแอปที่จะทำเงินเข้า True Money Wallet กันนะครับซึ่งผมก็ถอนมาหลายบาทแล้วนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ทำเงิน True Money Wallet นะครับก็คือแอปนี้เลยนะครับผมเป็นแอปใหม่ที่ยังมีคนไม่ค่อยได้ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนคนที่ใช้งานอยู่เนี่ยก็ยังสามารถทำเงินต่อได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็ได้อัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดให้แล้วนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะชื่อแอปนะครับ GO DAILY นะครับผมสามารถไปค้นหาใน Google Play Store ได้เลยนะครับคำว่า GO DAILY นะครับตามด้านซ้ายมือที่ผมขึ้นไว้ให้แล้วก็รูปของแอปนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่สะดวกไปค้นหาเองนะครับผมก็สามารถกดดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้สำหรับวิธีการสมัครของแอป GO DAILY นะครับผมได้สอนไว้อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีลิงก์เป็นคลิปวิดีโอนะครับสามารถกดเข้าไปรับชมได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินก่อนเนาะเพราะว่าผมได้ทำการถอนไปล่าสุดอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยถ้าค่าเงินมันครบยอดขั้นต่ำแล้วเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูด้วยเนาะว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรสำหรับมือใหม่นะครับโอเคนะครับ ทั้งหมดนะครับมีเมนูอยู่ที่สี่เมนูด้านล่างเนาะทุกคนน่าจะทราบนะครับตรงนี้นะเห็นไหมนะฮะจะมีเมนูทั้งหมดสี่เมนูนะครับให้เรากดมาที่เมนูที่สามนะครับผมแล้วก็กดที่ด้านบนตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นค่าเงินของเรานะครับคะแนนทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมันจะแปลงค่าเงินบาทไทยให้เราดูว่าเป็นเงินกี่บาทไทยนะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาการถอนเงินเลยนะครับในส่วนของ True Money Wallet เนาะหรือเราจะเติมเข้าซิมมือถือของเราก็ได้นะตรงคำว่า Mobile Top Up นะครับตรงนี้นะจะเป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือของเรานะครับผมใครที่ต้องการอยากจะเติมเงินเข้าซิมเนี่ยก็สามารถไปกดเติมเงินได้หรือถ้าใครอยากจะรับเป็น True Money Wallet เราก็เลือก True Money Wallet นะครับขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่หนึ่งล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนสิบบาทเนาะสองร้อย ห้าร้อย และก็ หนึ่งพัน นะครับผมก็ดูตามจำนวนได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับจำนวนสองร้อยบาทที่ผมได้ทำการถอนไปนะตรงนี้เลยนะครับสองร้อยนะครับผม การชำระเงินก็สำเร็จแล้วนะครับ ถอนไปเมื่อวันที่สองเดือนสองนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนประมาณเที่ยงนะครับ ผมที่ผมถอนไปก็ได้รับมาในวันนั้นเลยนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเนาะ ไม่ต้องรอนะครับ จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมมีค่าเงินพอที่จะทำการถอนสองร้อยบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูด้วยนะครับ ว่าต้องถอนแบบไหนนะครับ กดไปที่เดิมนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะครับ ผมจะถอนไปที่สองร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกรอกเบอร์นะครับสำหรับ รับเงินนะครับ ก็คือเบอร์ True Money Wallet ของเราเนาะกรอกลงไปตรงนี้นะครับ ผมเขาจะมีให้กรอกอยู่เนาะก็ไปกรอกให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเคยถอนไปหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยมันจะทำการบันทึกนะครับ ไม่ต้องกรอกซ้ำนะครับผมแล้วเราก็กดยืนยันการแลกรับได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมทำการแลกรางวัลสำเร็จแล้วนะครับ เงินเนี่ยจะเข้าภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับสำหรับใครที่เคยแลกไปแล้วเงินเข้าทันทีแล้วก็ครั้งถัดมานะครับ แล้วเราแลกแลกไปเนี่ยเงินยังไม่เข้าภายในทันทีเนี่ยก็ให้เรารอนะครับ หนึ่งถึงสาม วันตามที่เขากำหนดเนาะก็กดยืนยันไปนะครับ ในส่วนของคะแนนเนี่ยถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอเงินเข้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ว่าเราจะทำเงินอย่างไรในส่วนของแอป GO DAILY นะครับ หลักๆการใช้งานของแอปนี้ไม่ยากนะครับ ผมมีในส่วนของการอ่านข่าวนะครับ ดูวิดีโอ แล้วก็เล่นเกมนะครับ มีการทำภารกิจนะครับต่างๆนะครับ ผมแล้วก็มีในส่วนของการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ เราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับ วิธีการอ่านข่าวนะครับ เราก็เลือกข่าวใดข่าวหนึ่งกดเข้าไปเลยนะครับ ในหน้าแรกนะครับ เมนูที่หนึ่งนะครับ เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยก็ดูด้านล่างขวามือตรงนี้จะมีตัวอ่าเป็นวงกลมนะครับ มีขีดสีส้มเนาะให้เราทำการเลื่อนอ่านข่าวแบบนี้นะครับ เมื่อมันขึ้นกล่องของขวัญแล้วเนี่ยให้เราทำการกดรับไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนมานะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง คะแนนนะครับ ซึ่งคะแนนแต่ละครั้งเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันทุกครั้งนะครับ ผมมันจะทำการสุ่มคะแนนให้เรานะครับ จากนั้นก็กากบาทปิดไปเลยนะครับ เราก็อ่านต่อได้เลย หรือว่าเราจะเปลี่ยนข่าวใหม่ในการอ่านก็ได้นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการอ่านข่าวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ย้อนกลับมาในส่วนของหน้าแรกนะครับ ผมก็ให้เราสังเกตด้านบนขวามือนะครับ จะมีในส่วนของตัวดูวิดีโอนะก็เหรียญดอลลาร์นะ ให้เรากดไปดูวิดีโอก่อนเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ผมได้กดดูวิดีโอไปแล้วเนาะจอค้างนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากมือถือหรือว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ในส่วนของเหรียญอ่าเหรียญดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมนะครับ ให้เราเล่นเนาะถ้าใครเล่นเกมตรงนี้แล้วได้รับในส่วนของรางวัลตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเสียค่าส่งสินค้าเองนะครับ ซึ่งมันจะเสียเงินของเรานะครับ ถ้าเราเล่นไปแล้วเราได้เราไม่ต้องรับก็ได้นะ หรือว่าเราไม่ต้องเล่นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่แนะนำให้เล่นเนาะมันจะเสียเงินเองนะครับ ผมในส่วนของรางวัลตรงนี้นะ มันจะเสียเงินค่าส่งสินค้านะครับ ผมอันนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เมนูที่สองนะครับ ผมก็ จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับ เราสามารถมาดูคลิปวิดีโอได้นะครับผมเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมตรงหน้านี้นะครับ เมนูที่สามนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจต่างๆนะครับ มีการเช็คอินนะครับผมก็คือตรงนี้จะเป็นการเช็คอินแล้วก็ทำภารกิจนะครับผมถ้าเราทำภารกิจเสร็จนะครับ มันจะขึ้นคำว่า get นะครับ ให้เรากดรับไปเลยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็ให้เราทำภารกิจได้เลยนะครับ ประมาณนี้ หรือถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับ ผมก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ กดเข้าไปนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ ผมเราก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับ แนะนำได้ทุกช่องทางนะครับ ผมตามนี้หรือจะเป็นการคัดลอกลิงก์ตรงนี้ก็ได้เนาะเอาไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆ ได้เลยนะครับผม รหัสโค้ดของเราดูตรงนี้นะครับ จะมีรหัสโค้ดให้นะครับ ผมก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ โอเคนะครับ ผมมีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการถอนเงินของ GO DAILY มาแล้วนะครับ การถอนเงินของคุณมาถึงแล้วนะ ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณถอนเงิน สองร้อย บาทสำเร็จนะครับ คลิกดูรายละเอียดที่นี่เลย หรือว่าสำหรับ True Money Wallet เนาะก็เข้ามาเรียบร้อยละ สองร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ True Money Wallet นะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นรายการล่าสุดเนาะที่เราได้รับมานะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับในวันที่ สาม กุมภานะก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆลองมาใช้งานดูได้ทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีช่องทางการหาเงินฟรีเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเมื่อผมได้อัปเดตคลิปใหม่ๆลงไปเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลย แล้วก็ทำได้เลยนะครับทำฟรีนะครับไม่มีการลงทุนนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ